All my fellas. All my fellas. All my fellas.
ความเป็นมานะคะของเราคือขายแฟรนไชส์ซาลาเปาค่ะ ก็จะมีเป็นซาลาเปาลาวาซาลาเปาแฟนซี แล้วก็คือ signature ของทางร้านเนี่ยจะเป็นหมั่นโถกุหลาบค่ะ เราก็เลยนำหมั่นโถกุหลาบเนี่ยประยุกต์ให้เหมาะกับเทศกาลลอยกระทงค่ะ ก็เลยเป็นกระทงดอกกุหลาบค่ะ สามารถเป็นอาหารปลาได้ด้วย แล้วก็ย่อยสลายได้ด้วยค่ะ แล้วเรายังมาประยุกต์ให้เป็นรูปสัตว์ต่างๆนะคะ เพื่อให้เหมาะกับเด็กแล้วก็ครอบครัวค่ะ ก็จะมีเป็นครอบครัวเต่า มีปลาทอง ปลาฉลาม ปลาหมึก มีน้องหมี แล้วก็มีไดโนเสาร์นะคะ แล้วก็กระแสตอบรับเนี่ยสินค้าของเราเป็นงาน handmade ค่ะ อ่าสามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศนะคะ ไกลสุดของเราคือที่ยะลาเลยค่ะ